สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วในเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรต้นไม้ผักพื้นบ้านว่านมงคลต่างๆนะคะ วันนี้ที่จะพามาให้ได้รู้จัก เป็นไม้ ต้นหนึ่งที่ถือเป็นพืชอาหารนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นสาคูค่ะ ต้นไม้ที่ใช้เรียกว่าสาคูมีอยู่ ทั้งหมดสามชนิดใหญ่ๆนะคะ คือหนึ่งต้นสาคูกินหัว นะคะ หรือต้นสาคูวิลาศ ซึ่งสาคูกินหัวเนี่ย ก็ยังมีอีกสองชนิด คือสาคูธรรมดาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็แยกย่อยเป็นสาคูหัวใหญ่แล้วก็สาคูหัวหัวเล็กเนาะ แล้วยังมีอีกชนิดหนึ่งที่ถือเป็นว่านมงคลที่เรียกว่า ว่านนกยูง อันนี้ก็ถือเป็นต้นสาคูอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีหัวลักษณะแบบเดียวกันเลย อันนี้คือสาคูชนิดที่หนึ่ง และสาคูอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าสาคูจีนหรือสาคูเทศ หรือพุทธรักษากินหัว อันนี้ก็คือ ลักษณะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือชนิดที่สอง ชนิดใหญ่ๆนะคะ ก็คือมีสาคูกินหัวต้นนี้ ซึ่งแยกย่อยออกมาเป็นด่างกับไม่ด่าง แล้วก็มีสาคูกลุ่มพุทธรักษา แล้วก็มีสาคูอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสาคูกลุ่มปาล์ม อันนั้นเรายังไม่ได้สะสมสายพันธุ์นะคะ จะมีมากอยู่ทางภาคใต้ อ่ะ เรามาพูดถึงสาคูทีละชนิดกันเลย ต้นสาคูหรือสาคูนะคะ เป็นชื่อเรียกของพืชหลายชนิด โดยนำแป้งจากส่วนหัวหรือลำต้นมาใช้ประโยชน์สำหรับทำอาหาร ปัจจุบันแป้งจากต้นสาคูไม่ค่อยนิยมแล้ว เพราะมีการนำแป้งจากแหล่งอื่นมาทดแทน ซึ่งหาง่ายและราคาถูกกว่า เช่นแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวเจ้าเป็นต้น ส่วนคำว่าสาคูอีกชนิดเป็นชื่อเรียกของขนมหรือขนมสาคูซึ่งแต่ก่อนใช้แป้งจากต้นสาคู ตัวขนมมีลักษณะเป็นทรงกลมเนื้อค่อนข้างใสด้านในยัดด้วยไส้ขนม หรืออีกชนิดหนึ่งเป็นเม็ดแป้งขนาดเล็กแล้วนำมาต้มสุกก่อนเติมกะทิและน้ำเชื่อมรับประทาน ปัจจุบันขนมสาคูไม่นิยมใช้แป้งจากต้นสาคูแล้ว เพราะกระบวนการผลิตแป้งยุ่งยากและหายาก จึงนิยมใช้แป้งมันสำปะหลังแทน ชนิดของต้นสาคูแบ่งออกเป็นสามชนิด คือ หนึ่ง สาคูไทยหรือว่านสาคู หรือเรียกว่าสาคูวิลาศ นะคะ รายละเอียดของสาคูไทยหรือว่านสาคูนะคะ เขามีชื่อสามัญว่า Arrowroot ก็คือหัวของเขาอะค่ะ เขาบอกว่าเหมือนหัวลูกศร หัวของสาคูนะคะ ก็คือ ก็คือส่วนหัวเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย นะคะ ก็มีชื่อเรียกหลายชื่อมากเลย เดี๋ยวเราจะแนบใน ท้ายคลิปให้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนชื่อท้องถิ่นชื่ออื่นๆของเขาเรียกว่าสาคู สาคูไทย สาคูขาว ว่านสาคู สาคูวิลาศ มันสาคู มันอาโลรุตนะคะ ถิ่นกำเนิด เขาบอกว่าพืชชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดทั้งแอฟริกาใต้อเมริกากลางตะวันตก เอกวาดอร์ เอกวาดอร์ แถบทะเลคาริบเบียน ปัจจุบันพบแพร่กระจายทั่วไปในแถบประเทศเขตร้อนชื้น ประเทศไทยจะพบต้นสาคูได้ทั่วทุกภาคนะคะ จริงๆเขาก็เป็นคล้าชนิดหนึ่งอะนะคะ ถ้าสาคูแบบเนี้ย จะเป็นเหมือนต้นคล้าเลย คล้าที่เรารู้จักนะคะ แต่พบปริมาณน้อยลงเพราะไม่นิยมปลูกและรับประทานกันมากนักก็ธรรมดาเนาะเดี๋ยวนี้ก็ชอบกินแต่อาหารขยะ แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอกกัน เพราะฉะนั้น ไม้พื้นบ้านของไทยมันก็ไม่เป็นที่นิยมกันสักตัวหรอกค่ะ มันก็เสื่อมความนิยมกันไป นะคะ แต่เรา ขอปลูกเอาไว้เลยนะคะ ความมั่นคงทางอาหารคือความมั่นคงมั่นคงของชีวิต ไม้ดอกก็มี ไม้แดกก็ต้องมีนะคะ เพราะคนเราอาหารคือปัจจัยสี่มันขาดซะไม่ได้หรอก ลำต้นนะคะ ลำต้นใต้ดิน ลำต้นใต้ดินสาคูไทยเรียกว่าหัวหรือว่าเหง้า มีลักษณะคล้ายหัวลูกศร ขนาดหัวกว้าง สองจุดห้า ถึง ห้า เซนติเมตร โอ้ เราไม่เห็นใหญ่ขนาดนั้นเนาะ อันนี้ ขุดสดกันเลย นี่ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ค่ะ มือดำเล็บดำก็อย่าว่ากันเนาะ อยู่กับ ไร่กับสวน อันนี้นะคะ พอปลาย ปลายของเขาเนี่ยเอาฝังฝังดินไว้เนี่ย ก็จะงอกเป็นต้นขึ้นมาใหม่ นะคะ ก็แพร่ขยายขยายอยู่ใต้ดิน อันนี้ตอนเอามาปลูกก็ไม่เยอะขนาดนี้เนาะ แพร่ขยายไปขยายมาก็ เต็มพื้นที่ไปหมดนะคะ เพื่อความอุ่นใจใครจะไปรู้เนาะ สถานการณ์อะไรขอมีอาหารกินไว้ก่อนละ หัวหรือเหง้าจะติดกับโคนต้น และแตกหัวย่อยลึกลงดิน โคนหัวแตกรากแขนงจำนวนมาก หัวย่อยอาจมีหัวเดียวหรือหลายหัว มีลักษณะทรงกระบอกเรียวยาว มีลักษณะแบ่งเป็นข้อๆและมีตาที่ชัดเจน ค่ะ นี่ เป็นข้อๆชัดเลย แล้วก็มีราก มีเกล็ดสีขาวหรือสีน้ำตาลหุ้ม ก็จะเป็นเปลือกบางๆอะค่ะ ที่หลุดล่อนออกได้ง่ายๆ เนื้อหัวด้านในมีสีขาว มีเส้นใยตามแนวยาวของหัว คือถ้าปล่อยให้หัวแก่แบบนี้ค่ะ บางทีกินแล้วก็จะเป็นเส้นใยเยอะ แต่เส้นใยมันก็มีประโยชน์อะเนาะ ช่วยขับ เอ่อ ช่วยคูดหรือช่วยกวาดเอาเศษอาหารที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ออกมานะคะ อันนี้ลงดินเขาเลยหัวใหญ่ อันนี้เราปลูกเป็นว่าน นะคะ เป็นสาคูด่าง เข้ากับกระแสนิยมไม้ด่างพอดี แต่ว่าหัวกินได้เนาะ ได้ประโยชน์หลายอย่างทั้งเป็นว่านมงคล แล้วก็เป็นไม้หัวที่กินได้ นี่ปลูกปนลงไปเลย จะเป็น สาคูด่างสาคูธรรมดา ก็ กบกบฝังฝังไป คือไม้หัวทุกชนิดนี้เขาจะชอบดินทรายนะคะ ถ้าเป็นดินทรายเราจะ สามารถขยายหัวได้ดี ลำต้นเหนือดินเป็นส่วนที่แทงออกมาจากเหง้านะคะ ลักษณะรูปร่างของใบก็จะเป็นแบบนี้ ใครที่ชอบปลูกต้นคล้า ก็ นึกภาพตามละกัน เขาก็จะคล้ายๆกันเลยแหละกับใบของใบคล้านะคะ ดอกคนจะไม่ค่อยเห็นดอกของสาคูนะคะ ดอกจะมีสี ขาว คือตั้งแต่ปลูกมาก็ยังไม่เคยเห็นดอก แล้วก็เรื่องติดผลนี่ติดยากมากนะคะ ทีนี้ประโยชน์ของสาคูมีอะไรบ้าง ประโยชน์ก็คือหนึ่งเอามาทำเป็นอาหารแน่นอนแหละเนาะ หัวสาคูไทยนำมาต้มหรือเผารับประทานเนื้อหัวมีรสหวานแต่ค่อนข้างมีเส้นใยมาก แป้งสาคู แป้งสาคูนี้ไม่แน่ใจว่าต้นนี้เอามาทำเป็นแป้งสาคูได้ด้วยหรือเปล่า ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็กินหัวสดเนาะ อันนี้เห็นไหมคะ แตกออกมายาวมาก เขาก็จะชอนไปเรื่อยๆ แล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่แบบเนี้ย ค่ะ หน่ออ่อนหรือแกนลำต้นอ่อนใช้ประกอบอาหารเช่นผัดหรือแกงเลียงเลียงหรือว่า ลวกเป็นผักสดได้ หัวหรือหน่ออ่อนมาต้มเป็นเลี้ยงอาหารเลี้ยงหมู ใบใช้ห่อข้าวเมื่อก่อนเขาใช้ใบพวกนี้นะคะห่อข้าวห่อกลับกัน ลำต้นและใบสดเผาลมควันไล่ยุงและแมลง แล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคลอย่างที่ว่านะคะ จริงๆ เรา อ่านเจอในหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่พูดถึงว่าปลูกต้นสาคูเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้าย เราหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอยังไงก็อาจจะมาถ่ายคลิปเพิ่มหรืออาจจะแนบไว้ที่ ท้ายคลิปนะคะ ทีนี้สรรพคุณทางยามีอะไรบ้าง ชาวชวาเอาเมล็ดมาบดก่อนใช้พอกรักษาอาการปวดหัว น้ำต้มจากหัวใช้ดื่ม แก้อาการท้องเสีย ชาวกัมพูชานำหัวมาตำให้ละเอียดและรับประทานช่วยแก้โรคคุดทะราด ชาวฮ่องกงนำหัวมาต้มเคี่ยวก่อนดื่มแก้ตับอักเสบ ชาวอินโดใช้หัวสดมาต้มละเอียดพอกรักษาแผล ฟิลิปปินส์ใช้หัวต้มดื่มเป็นยาขับปัสสาวะ การปลูกก็ง่ายๆนะคะ ก็เอาฝังๆไปเลย เดี๋ยวเขาก็เกิดเอง การขุดกินหัวนิยมขุดกินเมื่ออายุ แปดถึงสิบสอง เดือนนะคะ จะขุดช่วงหน้าแล้งก็จะเหมือนแบบเดียวกันกับขุดขมิ้นขุดข่า ขุดไม้หัวทั่วๆไปอะค่ะ คือช่วงหน้าฝนเขาก็จะสะสมอาหารเอาไว้ที่หัวหรือเหง้า แล้วพอถึงหน้าแล้งเนี่ย ถ้าขาดน้ำ เขาก็จะยุบต้นแบบเดียวกับขมิ้นเลย ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะเก็บขุดหัวเอามาใช้รับประทาน ค่ะ มาดูสาคูต้นที่สอง คือสาคูพุทธรักษาหรือสาคูจีน หรือสาคูเทศ นะคะ ใบเขาจะสวยงามมีเอกลักษณ์ ลำต้นเขาจะมีสี ม่วงนะคะ แต่มันก็ไม่ ไม่ได้ม่วงซะทีเดียวก็จะเป็นอมม่วงอมแดงแบบนี้เนาะ ความเหมือนก็คือจะเหมือนต้นพุทธรักษามากนะคะ มองจากมุมสูง เหมือนใบพุทธรักษาเลย แต่ข้อสังเกตก็คือขอบใบเขาจะมีสีแดง นะคะ ใบอ่อนใบเล็กเนี่ยจะเห็นชัดมากเลย เนี่ย ขอบใบมีสีแดง ดอกก็จะมีสีแดงหรือสีม่วงแดงนะคะ สาคูพุทธรักษา อันนี้ส่วนหัวเขา อันนี้ต้นเขายุบไปแล้ว ก็จะคล้ายๆกันเลย คือพุทธรักษาจะมีทั้งแบบที่มีหัวแบบนี้ มีหลายสายพันธุ์เนาะ แต่พุทธรักษาพันธุ์นี้ก็คือเป็นพุทธรักษาที่เป็น พันธุ์สาคูกินหัว ประโยชน์ แป้งสาคูจากพุทธรักษากินได้ นิยมเอาไปผลิตเป็นอาหาร อ่อนสำหรับเลี้ยงทารกและสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะ เพราะแป้งสามารถย่อยได้ง่าย ลำต้นและเปลือกของหัวสามารถนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์ได้ นะคะ จริงๆพวกแป้งจากธรรมชาติแบบเนี้ยมันจะมีประโยชน์ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะย่อยง่าย นะคะ ก็เอามาให้รู้จักกันเอาไว้ว่านี่คือสาคูเทศหรือสาคูจีนหรือพุทธรักษากินหัวเนาะ ซึ่งจะมีสีใบที่สวยงาม แล้วก็ประเภทที่สามคือปาล์มสาคู อันนี้ก็จะพบมากทางภาคใต้นะคะ พวกรายการต่างๆที่พากินพาเที่ยวอะไรต่างๆก็ ถ่ายคลิปเอาไว้เยอะ อันนั้นจะเป็นต้นปาล์มแล้วก็ขูดเอาแป้ง จากลำต้นของปาล์มชนิดนั้นนะคะ เอาไปทำเป็น สาคู นั่นก็ถือว่าเป็นสาคูอีกชนิดหนึ่ง วันนี้ก็เลยพามาให้รู้จักกับชนิดของสาคูต่างๆนะคะ ถ้าใครคิดว่า พืชอาหารคือทางเลือกทางรอด ก็ลองปลูกต้นสาคูทิ้งเอาไว้นะคะ สามารถปลูกอิงอาศัยร่วมกับไม้อื่นร่มบ้างแดดบ้าง เขาก็เจริญเติบโตงอกงามแผ่ลูกแผ่หลานได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะสามารถ มีหลักประกันทางด้านอาหาร นะคะ ว่าเกิดวิกฤตใดๆมาก็ ยังพอได้มีหัวสาคูเอาไว้ต้มกินกันเนาะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็เลยมาขอ พามาดู พามาให้รู้จักกับ ต้นสาคู หลายๆประเภทกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการ รับชม คลิปดีๆของเราในตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมกันมาโดยตลอด ขอบคุณมากค่ะ